ดื่มสมุนไพรไบโอทีแล้วดีอย่างไร
ลดความดันได้อยู่ เป็นความดันแต่ก่อนเนี่ยความดัน200เลยกินไบโอทีนี่มา4-5กล่อง กะความดันก็ลดลง สมุนไพรไบโอทีนี่มันดีอีหลี
บัดซื้อมากินแล้วมันก็คือจัง บางนั่นก็คือจังไข้แน่มันขาพับเนี่ยลุกขึ้นก็สิเหยียดออกนั่งลงก็สิเหยียดออกสิมัน เหยียดคือจังเหยียดง่ายแต่เอาลูกเอาหลานเขาลุกไปมาก็สำบายแบบเนี้ย
ฉันก็มีโรคประจำตัวเข้าโรงพยาบาลตั้งครึ่งเดือน ฉันก็ว่ามันฉันสิบ่ยั่งบ่ได้มากินสมุนไพรไบโอทีน้ำเพลินนี่ดีหลายอีหลีค่ะ กินไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ใดว่าท่านได้กินก็กินเรื่อยๆค่ะดีดีฉันก็ว่าดีฉันก็ว่าเศร้าแล้วฉันหากเป็นเลียดพุ่นแล้วฉันก็เศร้ามาแล้วค่ะ
คนก็มาถามอยู่หมู่ก็พยายามมาเล่นวันนี่ล่ะหลายอยู่หรอก เจ้ากินหยังไม่ไงกินใบบัวที่สมุนไพรใบบัวที่นี่ล่ะได้ไข้มากไข้มากนะ ท้องก็บ่เจ็บบ่ปวดดอกว่าซั่นดอก ขาก็บ่ปวดมือก็บ่ซ่าซั่นดอกกี้ซ่ามือปวดมือนี่แม่มือซ่ามือหยาบๆนะ
ที่ว่าอาการเนี่ยปวดขา พอกินแล้วเป็นสีไข้ๆดีขึ้น ก็เลยสั่งอีก สั่งมากินน้ำเพลินว่ามันเศร้ามันไข้ ก็เลยสั่งซาไบโอทีนี่แหละจ้าแต่จีฉันยางบ่ค่อยได้ฉันปวดขาเดี๋ยวนี้ฉันน่ะไปไล่งัวแลนน้ำงัวแลนออกก้อนหนางัวพุ่นล่ะจ้าเดี๋ยวนี้
สมุนไพรไบโอทีไบโอทีสนใจติดต่อสั่งซื้อและสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อเบอร์โทรนี้